ทุกทุกคนทุกทุกคนวันนี้เรามาหาของกินกันนะจ๊ะเรามาหาของกินกันจ้ะวันนี้เมนูสุดพิเศษลาล่าจะทำอะไรเปล่าเลย <laughs> มีคนแอบมอง ลาล่าจะทำอะไรเปล่าเลยมีคนทำให้กินเออดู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 ให้ดูให้ดูให้ดูเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะจ๊ะมาดูกันเมนูสุดแซ่บวันนี้คืออะไรบ้าง เริ่มจากเริ่มจากเริ่มจากนี่เขาเรียกว่าสตรอเบอรี่หรือเปล่า
หอมฉุยนะ
สตอนะจ๊ะก็มีมะเขือ มะ ถั่วมะเขือมะถั่ว มะถั่วงอกมะชี มะปลานี่ปลาทู นะจ๊ะแล้วก็พริกจ้า นี่ ลำดับต่อจากนี้ไปนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มนี่นี่มาที่นี่มาที่นี่ เออ
อ่า
อ่าเนี่ยเราให้ดูแม่ครัวของเรานะคะวันนี้นะคะ อืม เจ้าปลาทูจ้ะเจ้าปลาทูจ้ะเจ้าปลาทูจ้ะ
พอยัง
หมุนหรือยัง
หมุนเราไม่ต้องเอาหมุนเยอะไงล่ะเดี๋ยวมันจะแบบว่ามันจะแบบดูเละๆมันจะได้แบบแลดูไม่สวยงามอะ
เออ อ๋อแล้วดูไม่สวยงาม
แลดูบ่สวยอะเออ เออเอาเอาห่อมา
อะไรนะ
เอาห่อห่อป้ออะ
ในหอ
เนี่ยห่อป้ออะ ห่อป้อล่ะ
ในหอป้อ
เนี่ยห่อป้ออะ
อันนี้เขาเรียกว่า
ห่อป้อ
หอป้อ <laughs> นี่นะเขาเอิ้นว่ายัง นี่เนี่ยเขาเรียกว่าหอป้อว่าสันมาซูนี่เขาเอิ้นว่าหอป้อ
ลืมใส่รากผักชีล่ะใส่
ปลาร้าอะไรจ้าไหนดูจ้ะ
ลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์นี่มา
ในค่ะ
มาเบิ่งว่ามันไผอยากอยากได้แบบว่าใครชอบแบบนัวๆเยอะๆชอบรสเค็มก็ใส่ลงไปค่ะ
หืม
นี่ แล้วก็
อือหือ
เออใส่ผงนัวจะ
หอมบัว อือหือ
หอมบัวล่ะเอ
อือหื อ
อ
สีสันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอือหืออือหือ
อืม
ฮิฮิอ่ะฮิอ่ะฮิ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 อื
เดี๋ยวขอชิมก่อน
ม
ถ้าเอานั้นเอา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 อันนั้นน่ะเอาสตอมาให้ลูกชิมสิ จะชิมกับสตอ
อือหือส้มตำยั่วๆจ้ะ อือหือ ที่เด็ดนะจ๊ะนี่ผักเครื่องเคียงต่างๆนานาอือหือน้ำพริกปลาโตนะคะ จากคุณลูลูนะจ๊ะ
โอ้
อุ้ย
อืมอื
อื ม
มมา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  โปรโมชั่นพิเศษพิเศษจ้าสองร้อยห้าสิบบาทจ้าสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เซตนี้สุดแซ่บใครอยากได้นะจ๊ะลูล่าปลาแซ่บเวอร์อันนี้คุณลูลูทำส้มผักหรือว่ากิมจินะจ๊ะนี่เขาเรียกว่ากิมจินะจ๊ะ
กิมจิ กิมจินะคะ
กิมจิอีสานจ้ะ <laughs> กิมจิจ้ะ
อืม อืม
โปรโมชั่นเด็ดนะคะลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์นะจ๊ะสามขวดนะปลาร้าสามขวดนะคะกับแจ่วบองสองกระปุกนี้นะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะนี่นางก็นั่ง รับออเดอร์จ้ะนั่งรับออเดอร์จ้ะนั่งรับออเดอร์จ้าจ้ะสวยๆจ้ะ
มีความสุขค่ะ
มีความสุขนั่งรับออเดอร์จ้ะ ลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์จ้ะลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์จ้ะ ลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์จ้ะลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์จ้ะ กิจกรรมไลฟ์สดก็เสร็จนะคะพร้อมกับ <laughs> หมดจ้ะหมดจ้ะหมดไม่เหลือจ้ะไม่เหลือคือความแซ่บนะจ๊ะคือแซ่บมากสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งความแซ่บนะคะกับลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์ในนี่เมนูสุดเด็ดนะคะนี่ลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์ทำได้หลากหลายเมนูนะจ๊ะและไม่ผิดหวัง แน่นอนค่ะแซ่บมากนะคะนี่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  ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะลูล่าปลาร้าแซ่บเวอร์จ้า